ผมเสียดายบุคลากรนะคนเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคลากรทางการเมืองที่มีความรู้ความสามารถ
นี้นะ
ครับ
ผู้มีอำนาจเอาเลย <laughs> เพราะว่ามีส่วน
ยัง เขาเลี้ยงไว้ก่อนเขาเลี้ยงไว้ก่อนทวงดุลกับเพื่อไทยไว้ก่อน
ยุบพรรคกับมาตรฐานจริยธรรมนี่อะไรเสี่ยงกว่ากันฮะตอนนี้
อะไรเกิดขึ้นก่อนกันนะฮะอันนี้คำถามที่หนึ่งก่อนนะอะไรเกิดขึ้นก่อนนะครับ ตอนนี้ถ้ามองในเรื่องของการยุบพรรคเนี่ย เส้นทางก็คือว่าร้องกกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติว่ายังไงหลังจากนั้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าในเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยเส้นทางของการยุบพรรคไปเส้นทางแบบนี้เนี่ย ถ้าผมเอาเวลาปกติก่อนนะฮะกกต.2 เดือน ศาลอีกสัก6 เดือนก็ประมาณ8 เดือนก็คือภายในปี2567นะครับอันนี้ก็จะเกิดผลสำเร็จออกมา ตอนนี้ในกรณีของการที่ว่าถ้าเป็นกรณีเรื่องสอบจริยธรรมเนี่ยก็คือประชาชนร้องปปช.ปปช.ตั้งกรรมการชุดเล็กไต่สวนข้อเท็จจริงส่งเข้าชุดใหญ่ชุดใหญ่ส่งให้ศาลฎีกาศาลฎีการับฟ้องศาลฎีกาพิจารณาคดีอีกทีหนึ่งซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมบอกว่าใช้เวลาประมาณ2 ปีนะครับเพราะว่าในขั้นปปช.นี่ช้ามากขั้นศาลอย่างที่ว่าไว้ใช้เวลาไม่เยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมเข้าใจว่าเคสของคุณปรินาเองก็อยู่ในขั้นปปช.มานานมากก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะฮะเส้นทางแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าการยุบพรรคจะเกิดขึ้นก่อนนะนี่คือมองในเชิงของ scenario ปกตินะฮะแต่ถ้ามันมีตัวเร่งอะไรมากกว่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ถามว่าแล้วอะไรจะเกิดให้เกิดความเสียหาย
ก็ไม่รู้อีก ถ้ามองในทางกฎหมาย
อะไรจะก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่ากัน ถ้ายุบพรรคโอเคตั้งพรรคใหม่ได้แต่ว่าสสจำนวนหนึ่ง จะมีการแตกรังไหมอันนั้นเป็นเรื่องอนาคตซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าจะยังยืนหยัดอยู่ด้วยกันหรือจะมีการถูกจีบถูกทับทามตัวนะไปยังที่ต่างๆหรือไม่อันนั้นคือส่วนหนึ่งอย่างที่สองคือมีการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจำนวนหนึ่งก็คือในส่วนของกรรมการบริหารพรรค และถ้ากรรมการบริหารพรรคไม่ลาออกก่อนวันยุบพรรคนะ ฮะก็คือเป็นสสด้วยนะไม่ลาออกจากการเป็นสสก่อนการยุบพรรคนะก็คือไม่สามารถเลื่อนคนขึ้นมาได้จำนวนสสรวมของทางก้าวไกลก็จะน้อยลงเป็นพรรคใหม่ก็จะน้อยลงอยู่ดีถูกไหมฮะนี่คือภาพที่เกิดขึ้น ก็เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในจำนวนนี้นะครับส่วนกรณีที่บอกว่าถ้าเป็นการเรื่องของจริยธรรมนั้นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับขอบเขตแหละครับว่าจำนวนคนที่เกี่ยวข้องจะมีแค่ไหนวงจะกว้างวงจะแคบแค่ไหน วงแคบผลกระทบน้อยแต่ถ้าวงกว้างยิ่งกว้างเท่าไหร่ผลกระทบก็จะกว้างขวางมากขึ้นอันนี้เราทำนายไม่ได้
คือต้องดูว่าปปช.เขียนไปยังไง
ใช่
ถูกไหมบรรยายฟ้องต่อศาลฎีกาไปอย่างไร
ณวันที่มีมติของปปช.ชุดใหญ่ส่งศาลฎีกาวันนั้นจะรู้ครับว่า ระเบิดลูกนี้เนี่ย
ทิศทางจะเป็นยังไง
มันจะกินแผ่อาณาเขตกว้างขวางแค่ไหนจะมีอานุภาพเท่าไหร่ล้างแค่ไหน
แต่ผลในทางการเมืองล่ะ ยุบได้ตัดสิทธิ์ได้ยื่นสอบจริยธรรมให้ใบดำได้ แต่ผลในทางการเมืองก้าวไกลจะตายง่ายๆแบบนั้นไหมอาจารย์
คือ หลายคนบอกว่ายุบก็ตั้งใหม่เลือกตั้งใหม่ก็ชนะนะฮะแต่ผมคิดว่าผมเสียดายบุคลากรนะเพราะคนเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคลากรทางการเมืองที่มีความรู้ความสามารถนะครับกว่าที่คนจะมีถึงระดับนี้ได้เนี่ยประสบการณ์4 ปีในสภาเป็นตัวสอนเขานะครับแล้วก็ทำให้เขามีประสบการณ์มากพอสมควรก็เท่ากับต้องเสียดายบุคลากรที่อาจจะมีความรู้ความสามารถไปนะครับตอนนี้คนใหม่จะสร้างมาทันไหมหลายคนบอกก็เมื่อก่อนก็ไม่เคยเห็นพิธาเมื่อก่อนก็เป็นธนาธรพอธนาธรหมดบทบาทไปพิธาขึ้นมาแล้วก็โดดเด่นด้วยต่อไปก็มีนะผมก็เชื่อว่ามีนะฮะแต่ก็ต้องเสียดายว่าเนี่ยคนเก่าๆเองก็ต้องยุติบทบาทหน้าที่ไป
คือเอาแหละความนิยมเขาก็ยังอยู่อุดมการณ์ความคิดก็ยังอยู่แต่ก็มันไม่ใช่ว่าแหมจะยอมรับได้ว่าตัดสิทธิ์ไปเรื่อยๆในแง่ของบุคลากรอาจารย์ยุทธพรมองยังไงบุคลากรชุดนี้ของพรรคก้าวไกล
คือพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็คงเตรียมบุคลากรในแต่ละรุ่นเอาไว้นะครับการสรรหาบุคลากรทางการเมืองของพรรคเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่ยากนักนะแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าความนิยมในตัวบุคลากรเนี่ยแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะเราดูในสมัยของการเป็นพรรคอนาคตใหม่นะในเวลานั้นเนี่ยหัวหน้าพรรคก็คือคุณธนาธรก็อาจจะเรียกว่าเป็นบุคคลซึ่งได้รับความนิยมในกลุ่มของนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวนะคนซึ่งติดตามในเรื่องของอุดมการณ์หรือเรื่องทางการเมืองต่างๆแต่ว่าพอมาในยุคของคุณพิธาเนี่ยปรากฏว่ามีเรื่องของประเด็นความเป็นเซเลบดารา
ขยายฐานไปเยอะมาก
ขยายฐานไปเยอะมากฐานเดิมที่เป็นเรื่องฐานอุดมการณ์เนี่ยอันนั้นก็ติดตัวกับพรรคอยู่แล้วแล้วก็เสริมด้วยฐานความนิยมภาพลักษณ์บุคลิกดู smart ดูฉลาดดูสามารถเป็นผู้นำได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็มีผลเหมือนกันนะแม้เราจะบอกว่าก้าวไกลเขาบอกว่าเขาขายอุดมการณ์
พรรคใหญ่กว่าคน
พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่สุดท้ายการตัดสินใจในการเลือกเนี่ยยิ่งกติกามันอำนวยนะวันนี้มีเรื่องของแคนดิเดตนายกเนี่ยตัวผู้นำมีส่วนสำคัญมาก
พออาจารย์พูดอย่างนี้นะ
ครับ
ผู้มีอำนาจเอาเลย <laughs> เพราะว่ามีส่วน
<laughs> ยัง เขาเลี้ยงไว้ก่อน
โอเค
เขาเลี้ยงไว้ก่อนทวงดุลกับเพื่อไทยไว้ก่อน
อันนี้ก็จะเป็นอีกปมหนึ่งเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าค่อยคุยกันอันนี้มาชวนคุยกันในเชิงกฎหมายแต่ว่าการคงอยู่ของพรรคก้าวไกลมันก็มีความสำคัญในทางการเมืองได้เหมือนกัน